เอาตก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 
ฮะ
มันจะตก
โยโกะง่วงเหรอครับลูก
นำนำนำ
จะเอาอะไรลูก
สอนน้องทำอะไร
เอาอะไรลูก อาการเป็นยังไง
อย่าเล่นลูก เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอนน้องก็ทำแต่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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  ปั๊บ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 
ไปกินแล้วแม่พาไปนอน
คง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 
ไปซื้อกล้วยให้แม่ฝ้ายไปดูที่มันจะมีไหม
คงคงคงก็จะเสือสับอะอะโออะอูอะ อืม อะปะปะ
อย่าเล่น ไม่น้อยไปก่อนนะ ไม่รอนะ